พ่อเป็นอะไร
ขากล้องที่หายเราก็จะไปหาใหม่
จะไปหาที่อยู่ของนาแต
เอาพ่อไม่ต้องซื้อเอาผมให้พ่อเลย ผมให้พ่อเลย
ขอบคุณมาก
เป็นพยานเด้อป้าหวังผมให้พ่อเลย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ได้ได้
ครับ
ก็มันไม่หายมันหายจริงๆมันไม่เห็น
กันอยู่นี่นี่มันเห็นไผบ่เอาเจ้าไปว่างไว้มองอื่น
พ่ อต้องดูว่าพ่อเปิดลองพ่อเปิดขาออกมานะมันจะเป็นของใครของมันนะเห็นไหมนี่ตรงนี้นี่ นี่เห็นไหมนี่ มันจะไม่เหมือนของใครของเรานะผมทำสัญลักษณ์ไว้ของผมอ่ะ
อืมใช่
มีสติกเกอร์ใครเอาไปพ่อไปแกะดูได้เลยว่าใครเอาของพ่อไป
ใช่
แต่อันนี้ผมให้พ่อ
ไม่ได้ติดเลยของพ่อ ไม่ได้ติดเลย
เนาะมันเหมือนยี่ห้อเดียวกันหมดเนาะ
แต่ ต้องพูดอย่างนี้นะ ป้าหวังให้ไปแล้ว ให้ไปแล้ว แต่ถ้าเจอขาเก่า
อ่า
ต้องเอาตัวนี้มาคืนผม
ได้
แต่ถ้าไม่เจอพ่อเอาไปเลยให้พ่อเป็นของขวัญปีใหม่เลย
ได้
ครับ
อ้าว
ครับลุงจิมมี่นะครับก็
พูดต้องอีกเหรอ
เอา
ให้ขากล้องใหม่กับ
ก็ยังไม่จบคลิป
ไม่ชอบ
<laughs> คุยกันไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
ลุงจิมมี่นะครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
โอ้พูดไปเรื่อยๆก่อน อันหน่อยนึงก็ได้ละ
ครับ
โอ้เป็นห่วง
ขากล้องแป๊บเดียว
ลุงจิมมี่ก็นำขากล้อง
งานเป็นห่วงงานปลูกพิมพ์
มาให้พ่อตา
เป็นห่วงงานปลูกพิมพ์
ขอบคุณ
ชาญนะครับ
โอ้ยมีไหว้
นะครับ
เพราะว่า
ขอบคุณนะครับลุงจิมครับ
ผมเนี่ยไหว้
เออใช่
ตาชาญ
ไหว้หน่อยคนที่มีน้ำใจเนาะ
พอแล้ว
<laughs> โอ้ยแกกลัวอายุสั้นไงคน
แล้วพ่อ
ไม่สั้น
แก่คนแก่ไหว้คนหนุ่ม
ไม่สั้น
แล้วพ่อไปเที่ยวนี้เนี่ยหมานคลิปไหม หมานไม่ได้กี่คลิป
โอ้ได้เยอะเยอะอยู่นะ
โอ้เป็นกับขาตั้งกล้อง
ใช่
อันนี้ขานี้ก็มีประวัติมา
<laughs> ขานี้
ใช่
ขานี้รวยว่างั้นเถอะเฮงเฮง
เอาผักมาดูดิจะผักไปไหนนั่น
เอาไปปลูกค่ะลุงจิม
คลิปหนึ่งเมื่อคืนได้ 5,000
อ้าว ปลูกให้หน่อย
คลิปเดียวเมื่อคืน
คลิปอยู่5,000เลย
นั่ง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 คุย
โอ้ไม่ได้ นิดนึง
นั่งไว้อยู่
เออเออ
นี่มาทางนี้ป้าดา
รถก็ติดอยู่นะ
นั่งไว้
ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจ
รถก็ติดอยู่ทำไงดี
เออ
ให้นะครับผม
เนาะก็
เออ
มาขอสักสองต้นหน่อย
ลุงพัน พี่พันก็ไปขึ้นไปเข้าห้องน้ำ
เอาแม่ป้าหวังเอามาปลูกแม่สองต้น
มันเอาเลยค่ะ
ไม่มีที่ปลูก
นี่ไงเสียบใส่นี่
ได้ ได้เพราะมีเยอะค่ะ
ใส่กระถางบ่
เออนี่ไงกระถางหลัง
โอ้คุณตา ฝากซ่องด้วยค่ะ
กระถางไหน
โอ้คะน้าบ่
คลิปเดียวได้5,000คณะค่ะ
อุ้ย
โอ้ย
นี่ป้าหวังเอาปลูกใส่นี่สองต้น
มันขึ้นอยู่กับคลิปของใครของมัน
เออไม่ได้
เหรอ
มันจะขึ้นอยู่กับคำพูดของใครของมัน
เกี่ยวเนาะ ขึ้นอยู่กับคำพูด
ค่ะ
เพราะตาก็ไม่มีนั่นก็คลิปละพันละ700 500 800ก็มีคลิปเดียวแหละคลิปที่หมื่นก็มีสอง
คลิปละพัน
5,000 บ่
คลิปปั๊บเท่านั้นแหละ ได้หมื่นอ่ะสองคลิปนอกนั้น ก็ตามธรรมดา
ไม่ใช่พ่อที่คลิปพ่อขึ้นเนี่ยพ่อไม่รู้ว่าสาเหตุอะไร
รู้
พ่ออะไร พ่ออะไร
ทำไมตาชาญไม่ขึ้นรถตู้
พ่อเป็นคนดัง
บอ
บ่
อะไร
มันเป็นพ่อขาตั้งกล้อง
อ่า
อ๋อ
โอ้
เป็นพ่อค้าตั้งกล้อง
เอ
อย่างเดียวเลยวันนี้
้ย
ขาตั้งกล้องหมานบอกคะ
ล้วนเลยอะ ใช
เอา
่
พ่อ ขาตั้งกล้องมันหมานนี่นี่พ่อดูนี่ พ่อดูนี่ มีผูกฝ้ายขาวด้วยนี่พ่อนี่พ่ออย่าหันหลังพ่อฟังก่อน
ที่จะพูด ที่จะพูด
พ่อรู้ไหมขาตั้งนี้ผมมาจากไหนนี่ตัวของผมนี่ตัวนี้นี่
มันดัก
ครับก็ดูนะครับ
ไม่รู้
เมดีเอาให้อ่ะ
อืม เออ
ก็มาคุยกันเรื่องขาตั้งกล้องนะครับ
ผมซื้อต่อเมดีมันต้องเอาของที่เขาค้ำคูณ
ต้องหาพร้อมที่เขาดังเขา
อืม
อันนี้ก็ค้ำคูณพ่อไปเนี่ยพ่อโอ้โหคลิปเป็นแสนเลยวันนี้นั่น
อันนี้อยู่แล้ว
ดีใจได้ขาตั้งกล้องใหม่ครับเห็นจมตั้งแต่มือไปบ่มีขาตั้ง
ได้คลิปแสน
เอาลุงจิมซื้อให้บอก
ได้คลิปแสนเดือนก่อนนะได้คลิปแสน
ผมซื้อไว้แล้วใช้มานานแล้วแต่นี่ให้เพื่อน
อ๋อ
ของเพื่อน
ตา
ลุงจิม
หายของเพื่อนหาย
ฝากจับขาตั้งกล้องให้แม่ดาหน่อยสิเพื่อจะได้เฮงเฮงหวานหวานจับให้ดี
มันหมานมันหมานมันหมานหมานหมาน
โอ้ยสาธุสาธุอ่ะคุณตาจับให้หน่อยค่ะคุณตา
เอาคุณ ตาจับให้หน่อยป้าว่าเป็นคุณตาเป็นหลวงพ่อคูณแล้วบัดนี้
จับให้หน่อย อ้าวเขาจะได้หมาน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 ไงเฮงเฮงเฮงไงเนาะโอ้ยสาธ
ลูกตาเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ จะได้มันมาเนี่ยโอ้โห
จับให้ต้นห้างหุน่อยต้นห้างมา
สาธุ
ได้นะครับนี่นะครับ
อ่ะส่งโซ่ต้นห้างส่งโซ่ส่งโซ่เฝ้าบ้าน
ขอให้หมานหมานเฮงเฮงเหมือนคุณ
ขอบคุณคร
ทั้งวันทั้งคืน
ตา
ับไม่นะครับก็ได้จับแล้วนะครับ
ส่ง
เอาป้าหวังไม่ให้ตาชาญจับอะไรให้บ่มันหมานเฮงๆรวยๆป้าหวัง
โอ้ยสาธุ ขอให้หมานหมานเฮงเฮง
ขอให้มันมาเฮงๆรวยๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ดูใน นั้นพูดแล้วไปดูเสื้อผ้า เนาะ เดี๋ยวแกว่างก่อนกลางวันก่อนเปิดร้านก่อน
เอา เนี่ยคือได้แล้ว
ได้แล้วตัวมันสั่นอยู่อ่ะ
เอามีอยู่
ฮะ
มามีอยู่
อันนี้น่ะ
มาเปลี่ยนกันทีละ
อันนี้น่ะลุงเอาให้มาว่ามือสิไปมาหาขากล่องบ่เห็น
นี่ อ๋อไปขึ้นเล่า
ของ
นะครับก็มาดูตาชาญนะครับ
ลุงพลป้าแตนอันนี้น่ะนี่
สูง
เลยเอาตัวนี้ไป
ก็
เลย
สำรองไว้ก่อน
มาคุย
เอาไปสำรอง
โอ้
แต่มันตั้งยาก
นะครับตาชาญก็ได้รับขาตั้งกล้องใหม่จากลุงจิมมี่นะครับนะ
โอ้ตกลงตาชาญมีทั้งขาสั้นขายาวแล้ววันนี้
ก็ ขอบคุณมากนะครับแล้วก็มีทั้งขา
ทางนั้นป้า
ให้
สั้นและขายาวนะครับนะ
เอาให้ ทางนี้ ลุงเอาให้ เพิ่นก็สิได้ คุยเวลาเพิ่นไล่อุ้ยขาตั้งลุงจิมมี่เอาให้ตานะ
นี่ครับก็
เอ้ยชื่นใจเลย เที่ยวนี้ตาชาญไปเที่ยวไปมอบผ้าห่มนี่ตาชาญเป็นสุดเซอร์ไพรส์ของงานเลยคือวันนั้น เราไปที่วัดก่อนเนาะตาเนาะ
ใช่
โอ้โหจับจูดเลยตาชาญได้เป็นมัคคทายก
ตา
สอนนำเลย
โอ้โห
ตาชาหลงคำถวายเลย
บอก
<laughs>
ตาชาญตื่นเต้นไง
มัน ถึง
คนมันเยอะเนาะพ่อเนาะ
คนมันเยอะ
เขาลุมรอพ่อคนเดียว
คนมันเยอะเราก็ เอาอะไร คือเราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะถวาย สังฆทานนะ
มีอาหารด้วย
มีอาหารด้วย
<laughs> ถวายภัตตาหารคนวะ
โอ้ยเป็นมรรคทายกประจำเลย
ปกติแล้วเราถวาย พวกปัจจตุปัจจัยปัจจยทานังสัพปริวรังนะมันไม่ไปล่ะเราจะเอาตรงไหนเหรอ
แต่ก็ได้ทานได้เหมือนเดิม
ครับก็ดูนะครับตาชาญ
สุดยอดเลยตาวันนั้น
เอามาก็เอาบริวารเนาะทั้งหลายทั้งปวงเนาะ
ครับ ตาสุดยอดวันนั้นน่ะ
เอา
ถ้าผมเป็นตาผมก็ทำไม่ได้หรอก
อะไร
ต้องจด เอาจดแล้วก็มาอ่านได้อยู่
มันมีถวายหลายอย่างมันมีถวาย ทหารถวาย
สังฆทาน
ถวายจตุปัจจัย
ครับ ถือว่าวันนั้นตานี่สุดยอดเลย เยี่ยมยอด
ถวาย
ตาฝากบอกก๋วยเจ๋งด้วยนะครับ
ใจชัยทาน
วันนี้มีลำนะครับประมาณ
อ๋อ
4 โมงกว่าใส่ชุดเขียวนะตาเด้อ
เอ้า
ไม่มี พวกเด็กๆไม่มีหรอก
มีก๋วยเจ๋งมีครับ
ก็เจ๋งมันก็อยู่บ้านกับแม่มัน
นั่นแหละ ตาโทรเอาก็แล้วกันก็กับน้าต่ายถ้าตาต่ายมีชุดเขียวก็เอามา
ไม่มีเบอร์โทร
ใครมีชุดเขียวเอามาลำวันนี้ เขียวอย่างเดียวนะครับโอเคครับ
เดี๋ยวอย่างเดียวแดงไม่เอา
คลิปนี้ขอให้คุณตาอายุมั่นขวัญยืนเด้อรวยรวยรวย
นี่ครับก็เป็น
เอาขาตั้งผมไปแล้วขอให้เฮงๆปังๆนะครับคนติดตามเป็นแสนเป็นล้านแล้วก็ ยอดวิวเป็นหมื่นเป็นแสนสาธุสาธุสาธ
ก็ขอบคุณมากนะครับนี่นะครับ
ุ
เมื่อคืนลุงจิม
ก็เป็น
มาถึงบ้านกี่ทุ่ม
6 ทุ่มพอดี
6 ทุ่ม
พอดีเป๊ะ
แล้วตามา เกือบตี 1เลยเนาะ
เที่ยงคืน
เอาคน
ถ้าจะ 6 ทุ่มครึ่ง
ละไม่ได้ไล่กันเนาะ
6 ทุ่มครึ่งเนาะ
ประมาณ
ตาผมมาก่อนตาเนี่ยประมาณสัก20 นาที
อืม
ไล่กันนั่นแหละ
เออไล่กัน
ตาน่ะ 6 ทุ่มครึ่ง ผมน่ะ6 ทุ่ม
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ
2นาทีนี่แหละประมาณนี้
ณตอนนี้นะครับนะหลังจากที่ตาชาญได้ขาตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ ตาชาญได้ขาตั้งกล้องใหม่ก็เอามาใช้เลยนะครับ FC นะครับก็ขอบคุณมากนะครับเนี่ย ที่มาอยู่ด้วยกันมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะ นะครับก็เพราะ นะครับเป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ มีขาตั้งกล้องนะครับ ที่ลุงจิมมี่ให้
หนึ่ง
ตาชาญไว้อันที่ตาชาญถืออยู่นี่นะครับ ตาชาญหลังจากที่ได้ขาตั้งกล้องใหม่แล้วก็นำมาใช้เลยนะครับ
เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมาก นี่เยี่ยมมาก
<laughs>
ใช้ได้ใช้งานเลย
นี่เขากล่าวถึงคนที่เอาให้สุดยอด ไม่ธรรมดานะพันจ่าจัตวาผม
พอพันจ่าจัตวาเลยใช่ไหมครับ
พันจ่าจัตวานั่น
นี่นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่มาอยู่ด้วยกันมาเป็นกำลังใจให้นะครับ
แล้ว ออนไลน์กับผมตลอดแล้วผมพูดในไอ้กล้องวงจรปิดเพื่อนก็ไปรายงานว่าเรียบร้อยสถานการณ์เป็นอย่างไร
โอ้แต่ ไอ้ลำโพงเล็กมาก พูดเสียงพูดอู้อี้อู้อี้อู้อี้
มันก็ได้แค่นั้นแหละ
ต่อลำโพงนอกสิครับ
เดี๋ยวทำเดี๋ยวเปิดเพลงตอนเช้าเลย
<laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแหมก็มาดู นะครับ ก็มาดูตานะครับนะใช้ขาตั้งกล้องที่ลุงจิมมี่ให้นะครับ เป็นการภาพสุดท้ายนะครับที่ ก่อนจะลงคลิปนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่มาอยู่ด้วยกันมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับสวัสดีครับ